ห่านโอ้ย
โตตื่นมาสวย
ตื่นสาย
ว่าอยู่ตัวตื่นจ้อเพราะแต่สิไปเนี่ยนะ
มา ทุจ้าก่อนทุจ้าทุจ้าถ้าอยากได้เออ ลงมาบัดนี้ลงมา
ก็บ่าว
ลงมา ลงมา เดี๋ยวเอามันจะเล่นได้ที่ก่อน แต่
เดี๋ยวตู้พวกเรามากินไปอันนี้ตู้มากินเด้อเด้อ
เล่นน้ำประตูเลย
เอาตู้เด้อเด้อ
ข้าวต้มข้าวต้มนี่มามา มาแม่ป้อนมา มาแม่ป้อนมา เอา จ้า ดู จอมยุทธ มามาแม่ป้อนเขามา โอ้ยลูกเขาอยากกินข้าวนี่ แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่ ให้พอเตียงซื้อมาอีกเด้อถ้าแซ่บเด้อ อ่ะ อุ้ย จักสิแดกลงไปหยังปากกระดอกกระเดียเนาะจะไม่ชอบ ง่ายปากซะหรอ สบายดีเด้อเนาะป้าลุง สุขุสุคน ลูกสาวขออยากไปนำประตูอ่ะ ลูกขอกินเฮ้ย เออแซ่บบ่ลูกแซ่บบ่ถ้าแซ่บตบมือ ตบมือเห็นได้ตบมือนะ แซ่บบ่เออแซ่บ อุ้ย ตื่นเด้ ตื่นเด้ เราตื่นมาซ่าประตูก็ไปปะเอ้าเฮ็ดหยังน่ะ เอาลงมาหยังน่ะ เออจัง อย่าเฮ็ดนะ หมู่เรามีแต่กวดลงไปซั่นนะ เจเน่ ไม่แสบตีไม่ใบไว้ แสบตีไม่ใบเด้อใช่ไม่ใบนะเอามาอ้ำมา มาอ้ำไป ไปตีไม่ใบพู ไปเอาอ้ำก่อนอ้ำก่อน อ้ำ เอา โอ้ยเอา ตัวบลูดเอาเนาะ ตีแล้วตีไม่ใบแล้วเปียแล้ว เออได้แสได้ ได้แสแล้วตี เปีย เอามาอ้ำนี่ อ้ำได้ลูก อ้ำคนเก่งของอีแม่นี่นะเด็ มาพี่พี่มาพี่หาแม่ใบพี่แม่ใบเฮ็ดยังนี่แม่ใบเฮ็ดยังนี่ มานี่เบิ่งมามามาแม่สิตีมา มาสิตีนี่ นี่ ເບິ່ງ ນີ້ ນີ້ เห็นละ ดึง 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 โดนตีนะ <laughs> อ่ะ ถือจ้ะ กินบ่ กินบ่นี่ กินข้าวนี่ แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ เดี๋ยว เดี๋ยว เอา กินข้าวต้ม เอา มานะแม่ นี่ นี่ แม่อ้วนกินนี่ เจน เจน เอา แม่อ้วนกินได้นี่ เดี๋ยวกินตำหุ่งนำแม่ใบเด้อน่ะ ไปไป อยากให้น้องอะไรกัน
อยากเขาเอาแชร์มา
ฮะ
ซื้ออยากเขาเอาแชร์มา
ให้แชร์
ฮะ
อ๋อ นี่นะ เอาแชร์บอก เขาบอกว่าอันยัง แบบว่าบอกพี่บอกน้องอย่าไปทำงานเด้ อันพวกคนจีนพวกนี้เด้ เฮ็ดหยังเด้นะ แบบซั่นบ่สันสิอยากเว้าสาธุจะว่าเวรคือกระซ้ำมันให้เขามากิน เอาลูกเอา เจนนี่ อ้ามนี่ อ้ามลูกอ่ะ อ้าม อ้ามก่อน เอาเคาะหัวแม่ใบฮะ <laughs> อ้าว เอ้ย ทาผิวงามบ่ลูกบ่ เอ้ย เออ วาดหัวเจ้าของ เอ้ย เอา ตีเจ้าของ
งามแล้ว แบบพอเล่นบ่งามก็ถือว่าเล่นสะดวกแน่นิดนึงนะเนาะ
ตีเจ้าของ เออ อ่ะ ลูกอ่ะ
พายุ
โอ้ย สุดยอดแล้วเรื่องควันน่ะ เอาลูกเอา เอา กินบ่นี่ กินบ่นี่
เออ อันนี้แหละลูกสาวเคยอยากได้นะ
บ้านบ่
เออ
บ้านการ์ตูน
เออ
โอ้ อ่ะ
เฮ้ย เฮาได้
เฮาต้องซื้อ เฮาต้องซื้อเบิดอะบ่
เออ สั่งมันเป็นชุดเลย
อ่ะ เอา บ่กินบ่ ย่าแล้ว ย่าแล้วบ่ลูก ย่าแล้วบ่ เจน เบิ่งแน่ ยกอันกระป๋องกระทิงแดงประตู ยก ยกเฮ็ด ยก
บาดปากแม่ เอามา
เออ ไม่ไหวให้เอาลูกว่า อ่ะ กินข้าวนี่ซะ
ไม่
เฮ็ดมาหนี หนีมาเพิ่งอีก อ้าว แนว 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 แนว
เบิ่ง เรียนมาใส่กินเหล้ากินเบียร์นี่เนาะ
เฮาบ่ได้กินเบียร์ดอกลูก เฮาดมกระป๋องมันซื่อๆ
<laughs> มืด
หนีบ่หนีแม่ใบบ่ บ่ อีหลาหนีแม่ใบบ่แม่ใบให้บ่ลูกบ่
รถอะไรสนใจมันชมชมมันมาเนี่ยมันมาโล
อ่ะ กินข้าวนี่หรอก กินข้าวกินข้าวกินข้าวอ้าม กัดกินกัดกิน อุ้ย ตื่น ตื่น อุ้ยพายเห็นยังวะนี่ อิ่มเลย อ่ะไปให้แม่ใบไปไม่แสไป
เรียนเอาห้องเงินเห็นอย่างเรียนเอาบุญ
ไปให้อันแม่ใบเด้อแม่ใบตีดากเด้อ
พอ หาพอ
แม่ใบตีก้นนี่หล่ะเด้อ อ่ะไปคายแล้วก็เหยียบนะฮะเนาะ เฮ้ย นั่นข้าวต้มตีตีนเพิ่นละไว้
แกเอามานี่
ไปรอแน่นๆเนาะ ตีตีนให้ลองเบิ่ง
อืม
เฮ้ยลูกแกะออกแกะออกลูก
3,400,000บ่
เมียง
อืม แม่นอยู่
เมียงน่ะ ถามตัวเองบ่เดี๋ยวนี้
เออเออ
ป๊อบ
อืมอืม มีตู้ได้ออกไปมีตู้อีแทน เอ้ยเราออกไปเลยแต่คนเติบแต่เอาฮอด ทางอย่างเลยนะ
ว่าไป <laughs> หอดบ่อนทางโค้งอันเดินเป็น
อืม
แม่ใบดมแห้ง
ดู บิวให้บิวว่าหลงมือ
เออแม่ใบนะลูกแม่ใบนะ
บึก
อ่ะมันปิดไว้ไว้มันปิดไว้ไว้
ไม่บอก บึก
มันปิดไว้ไว้
บึกเฮ้ย บ้า
มันปิดไว้ตรงเนี้ย
นี่
<laughs>
<laughs> หนามุม
เอ้ย สั่ง
อืม
เอ็นตันเนี่ย
อืมใช่ ไปกินข้าวไหมใช่ไหมยาอะไร
ยาแล้วพายแล้ว
ทู ทูนี่
ถูกงามงาม
มันเก่าเนี่ยขึ้นดินเว้ยขึ้นเก่ามันกระดันเนี่ย
ใส่ว่ายาผมบอก
เก่ามั้ย
ฮะ เอายาเลย
จักดีน้ำหอมยัง เฮ้ย เออเออ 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 เออ เออ ยิงข้างวะ
อันตีอันตี
อืม
ช่างเลย เอ๊ะตีเจ้าของค่ะเจ้าของดื้ออะตีเจ้าของ
นี่ นี่แล้วก็ตีตัวนี้นะ
เอ๊ะ
นี่ ตัวนี้นะ นี่
ตีมันตีมันมันดื้อลูกตีมันมันไปเป็น
นี่วันพาไปนะ
เออเนี่ยตีขึ้นตีแม่ขึ้น เออเก่งเก่งคนอ่ะตบมืออ่ะตีตีนมันตีตีนมันมันดื้อนะ
ดีนี่ตีนี่ตีนี่มันไปเป็นนี่
เออ
แล้วตีนี่นะมันจับเป็นนี่ตีนี่นะ
เออ มันดึงนะเออ
ตีนี่ ตีในปากนี่ตีในปากปากก็เป็นนี่ตีแล้ว
เออ ว่าปากจิบเลยโอ้เนี่ยไว้มันจะจับโก้เลย
ตบปากไงตบปากตัวเองตบทีตบที
รอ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 
ไปดูว่า
เฮ็ดอย่างตีตีนตีตีนไก่ตีตีมือก็ตีตีปากเองก็ตี
อ่ะตีก้นนะตีก้นนะนี่
ตีตีก้นเด้อตีก้นเด้อ
ตี ตีก้นนะ
เฮ็ดได้ตีก้นนะ เฮ็ดได้ลูกตีก้นนะ
ชีวิตหัววิญญาณปวดนอนเอง
เนี่ยอันนี้ ป๋องเปล่านี่ หืม กระป๋องเปล่ากินบ้าเขานี่ หืม
นอนเล่นอยู่แล้วเจ๋งนะอยู่พี่วันนะ
นี่ว่านอนเวทนอนเว้นเนาะเจนเนาะอ่ะ
ว่าจะมีไก่มาแดงไง
ปัดลูกนอนเลยบ่นอนเนาะเจน
อ้าวจะไม่เข้าไปได้
อย่า เอาตอกไปมัดคอไม่ไหว
เออ นั่นก็เลย
ไม่ไหวรับเลยเจน
เอาไปถิ่มเลย
มียังลำโพงบ่ไหวนี่นะมันชื่อไหมอ่ะ
ถิ่มไม่เบิด เอาแถมนี่ชื่ออะไรอย่างมาแถม
เอ อ
ไปถิ่มไม่เบิด ถิ่มลูกถิ่ม ถิ่มถังขยะลูก
เอาทิมนี่ลูกทิมลงนี่ เออโอ้โอ้โอ้ทิมไม่ถึงโอ้เก่งตบมือโอ้ยก็มาเก่งแต่ดีลูกก้อยนี่นะ เออ
ปั๊บนี่โป้นี่โป้
เออโอ้ยเก่ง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  ทิมแล้วทิมแล้วเออเอานะมาทิมอีกมานี่นี่ตอกนะตอกนะ นะเอามาเก็บมาทิมไหม อีหลาดึงไปนะเก็บมาทิม เก็บมาทิมลูกเก็บมาทิมนี่ทิมลงนี่ทิมลงนี่ โอ้เก่งเออตบมือตบมือโอ้เก่งได้บอกไอ้ทิมเอาไปเด้อหมากัดนะเด้อ เออมีแมงด้วยนะฮะแมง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 
โอ้ว่าอยากถือได้วันเอ้ย
อะไร
ที่ถามเมื่อกี้นี่นะ
คือยัง
เงินหน่อยนะ
เท่าไร
600,000 ปลายแล้วก็
1,000 พันไป อุ้ย เต่า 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 เต่านะมีสี่ขา สี่ตีนเดินมา เฮ็ดได้แล้วบัดนี้ คุคุคิคิ เห็นนะ เต่าเอ้ยเต่า โอ้ เต่าหลังหักเด้อค่ะ หึ อันนี้ นี่ จับหางมัน เต่าเอ้ยเต่า เอ้า นี่ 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 เจน เจน ถูจ้า อยากได้ เออ เก่ง เก่งจังเลย มันกัดตีแล้ว เห็นไหม บ่ฮู้คือกันเนาะ
เต่า
เต่า เต่า เต่านะมีสี่ขา สี่ตีนเดินมา เสียงหยัง เฮ้ย เออ ฟ้อนบัดนี้ เออ แม่ตีลูกฟ้อน อ้าว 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 ฟ้อน เฮ้ย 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 แอวมันลั่น เสียงดัง ดังปัด ปัด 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 แอวลั่นปัด เอ้า ลุกนะแม่ แอวลั่นปัด ลั่นปัดแล้ว มือเพิ่นนะเฮ็ด <laughs> ตาเพิ่นนะ ไปฟ้อน ฟ้อนเพลงแอวลั่นปัดเด้อ แอวลั่นปัด ลั่นปัด อ่ะ เจาะ เจาะ เจาะเร็ว เพลงอ่ะ เจาะ เจาะเร็ว อ่ะ เจาะ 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 อ่ะ กินอีกบ่ กินอีกบ่ อู้ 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 โอ้ จากว่าขี้เถ้อ กูย่านมันเอี่ยว ไล่จับเอา <laughs> ไล่จับเอาขี้เถ้อมัน แซ่บบ่ล่ะ โอ้ เก่ง ดูไก่ว่า อ่ะ เก่งจังเลย อ่ะลูก อ่ะ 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 เต่าเอ้ยเต่าเลย แอวลั่นปัด ลั่นปัด ลั่นปัด ตรงนี้เขา แอวมันลั่น เสียงดัง ดังปัด ปัด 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 อะไรเลย แอวลั่นปัด ลั่นปัด ลั่นปัด เห็นแล้ว แอวลั่นปัดเลย เฮ้ย เฮ้ย
5 บาท ป้า
ยัง 5 บาท
ทองไหม
เฮ็ดยัง
5 บาท บาทหนึ่ง 60,000 ปลาย ป้า
200,000 ปลายอะ โอ้ เป็นแสนเงินกีบเฮาได้ติ อะลูกอะ บ่ ถ้า 6 บาทนะฮอดอยู่ 300,000 ปลาย 380,000 บ่ หรือถ้า 60,000 ปลายได้
5 บาท
5 บาทก็ 200,000 ปลาย นั่น นั่น กับขนมนะ เบิ่ง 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 ไปให้แม่ใบไป จะเอาไปให้แม่ใบไป
ได้เด้ เราให้ซื้อของงานเนาะ
ให้แม่ใบไปลูกไป อยากได้อยู่แหละ มันบ่มีเงินนี่แหละ เฮ้ย
ช่วงนี้งานออกงานก็หลายซะ
ออกก็ออกแล้ว ซื้อของปลอมมาแล้วเนาะ เอ๊ะ
อายก็แล้วว่าเฮ็ดของลูกมาโลด
โอ้โห ก็ย่าแล้ว เห็นยัง
กี่พื้นมาโลดตายแล้ว พื้นมันก็ปีแล้ว
อายก็อายแล้ว เฮ็ดได้จ้ะ ของปลอมกัน เฮาบ่มีของจริงใส่ เฮาก็ใส่ของปลอม เฮ้ยเอ้ย แอวลั่นปัด ลั่นปัด ลั่นปัด
หวาน หวานไปกิน
เนี่ย มันเห็นแม่มันเบิ่งโทรศัพท์แล้วมัน
งามแท้เนาะ แบบว่า แบบใส่แขนจัก 2 บาท
อันนี้มันต้องใส่แบบว่าชุดเปิดเนาะ
เปิดอกดิ
อ๋อ งามแท้อันนี้
งามเนาะ
โอ้ ผู้ใดเด้สิอัน เป็นเศรษฐีแบบ
ได้รับเสร็จนี่เนาะ
ตกอันถังข้าวสารดีกว่า <laughs> มาให้แบบของใช้คอ อุ้ย
นี่มีแท่งตานี่
แค่ฝันจ้ะ ได้ฝัน
มีตุ้มหูนะ
ฝันก็มีความสุขแล้ว
แต่บ่มีแหวนกับบ่มีอันใส่แขน งามเนาะ
5 บาทบ่
มันสองเส้นเลย มันติดกันเลย
งาม
กินบ่ได้ลูกหวาน อยากเด้
งามอยู่
อยากได้เด้ มาใหม่อีกได้นี่
เส้นออกงาม เพราะเพิ่นว่าถ้าออกงานคืออันบัตรเชิญก็ใครอยู่ ถ้าว่าออกงานคือบ้านเฮานี่มันก็ใส่ก็เป็นตาอายเขา ต้องงานแบบในโรงแรมนะ เออ <laughs> คืออยู่ งานในโรงแรมหรืองานบัตรเชิญเนาะ
งานแบบไกลนะ
ถ้าว่าในบ้านบ่กล้าใส่อีกอะ บ่แม่นหยัง อายคน
อายแล้ว เฮาคือเฮาแต่งตัวเข้ากันก็บ่อาย
โอ้ เข้าก็อายเลย คนเบิ่งหลายเลย
เอ้ย อันนั้นแหละเขาอยากเบิ่ง เขาสะออน
บ้านเฮาอะ
มีใส่ที่เขาบ่อยากเบิ่ง
ใส่ชุดธรรมดา ใส่ชุดประจำวันเฮาใส่คู่มื้อ มีช่างไอ้ตาย มีแต่อีกับอี
หมูแก้ขนมให้
โอ้ย สาดอยากเนาะ เออ ถึกแสแล้วบัดนี้ หู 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 หึ นี่ มาสิตีนี่
แบบเฮาสั่งมาเลยจ้ะ
ยาวน่ะมันยาวบ่ อ๋อ
ปานนางเงือกเลย
นึกว่าตีนเป็ด เขาใส่ตีนเป็ดหั้นนะ หัวเพิ่นกะซื่อ แต่ว่าฮู้เรื่องนำหมู่ก็หัว
เกา
เอายาทาใส่กว่าบ่อนหัวมันคือเห็นอยู่บ่ เบิ่งดูหาในหมอน นี่ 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 ไว้นี่ เอา ทาใส่รถ คันนะ เริ่มคันได้ กรีดขี้เหื่อน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ตุ่มเก่า
เกาขึ้นไปสิแล้วมันอยากนั่นรถเนาะ ใบกระดานบ่ฮะ
บ่ตุ่มเป็นตุ่มได้บ่ ตุ่ม หยุด
หาแนวมาปกไว้
หยุด
เออ อย่าติ จอมยุทธชี้หน้าคือ
อย่าดื้อ
เออ
นี่ เฮ้ย เฮ็ดให้หมู่หา ใช่พ่อได้ไปหาพ่อเด้อติ
ยังไงไปติ ไปอยู่ไสวะลูก เอ้ย เจ้าไปยังลาวตากผ้า ฮะ ฮะ เพิ่นทิวปากเพิ่น
ทิวแล้ว ทิวแล้ว ไปทิวแล้ว จะไปดูไผ จะปากจูอยู่ไหมมันนะ ไปอยู่ จะปากจูแล้ว
เฮ็ดได้ปากจู
เฮ็ดได้ เฮ็ด ไปเฮ็ดแล้ว เฮ็ด
ใช้ปากจูนะ ปากวับมันนั่นนะ บ่แม่นปากจูนะ เออ นี่บ่ปากจู
เฮ็ด
โอ้ย ลูกสาวข่อย จุ๊บก่อน จุ๊บก่อน จุ๊บแม่ใบก่อน จุ๊บ จุ๊บนะ เอ้ย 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 เก่งอะเด้
เอาให้แม่
เออ เก่ง จุ๊บอีก จุ๊บอีก เออ เอ้ย ช่างเด้ เอ้ย หัว เอ้ย ช่างเด้
เอา
เอ้า ช่าง บัดสิวับก็วับเขาบ่เดียว
ให้บิวเลย ให้บิวเลย
ไอ้บิวยังบ่มาดอก โอ้
อุ้มมากระตุ้นไอ้บิว
เอ้ย เสียนเล็กนี่ มีเสียนเลย
มีเสียนแล้ว บิว
รูปมาโลด
บิว
ตักมือกัน
บาย
บายไผลูก บายไผ
บิว บ่แม่นบายดอก บิว
แม่ แม่
แม่ก็
ตีนี่ นี่ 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 นี่
นี่บ่ได้จับเด้อ
นี่ นี่ นี่
นี่สิปล่อย
นี่ นี่ โอ้ ปากมือแม่อีกแล้วนะ อ๋อ
ปล่อยธรรมชาติเด้อ
โอ้ โอเค สปาลุงเอ้ย อย่าให้มันเล่นเด้อบัดนี้ใบเอ้ย กูเจ็บแล้ว โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้เฮาก็สิขอตัวไปแล้ว ในคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเด้อเนาะ อาจจะแม่นมั้ง สบายดีและสวัสดีเบิดสุขุสุคนเนาะ สบายดีเฮ้ย
สบายดี สบายเกินเนาะ